ดูก่อนว่ามันมีของอะไรขายบ้าง
ขอบคุณครับตัวมือครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ โอ้ยมาวาสนา ย่างไปย่างมาต่ำไหมพี่น้อง ย่างไปย่างมาต่ำไหม เอาจัดไปสองผลงานเพลงกันแล้วกัน สวัสดีครับเอ้าพ่ออยู่เซกาเนาะ วันนี้ มันจะเปลี่ยนบอล เพลงนี้บทนัดประเด็นคนหักลูกหักเมียเนาะ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ให้เนาะเปลี่ยนใหม่ตัวเนาะ
โอ้ย จะให้ลองเพราะ
ให้ลองเพลงอื่นก็ได้สนะ
โอ้ขัดใจขนาดนี้เพลงนี้
โอ้เอาอุตส่าห์ขัดใจได้หน่อยนึงนะครับเนาะ
เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันเด้อเดี๋ยวที่คัดสรรให้ครับผม
โอ้น่ารักเชียวไม่รู้จะ น่ารักเชียว
เดี๋ยวผู้เฒ่าก็ต้องเพลงแบบนี้ มันยังมาถึงทางเฮา มืออื่นเด้อครับเด้อมาตามหาลูกศิษย์ลูกหานะครับเปิดเทอมไปเด้อมืออื่นนะครับอนุบาลศาสนาศิษย์อำนวยครับผม อย่านอนดึกเด้อมือนี่อย่ามืออื่นพอกันครับ คือเก่า อ้ายยังหักน้องคือเก่า ยามใดอ้ายเหงา เอาคำน้องเขาปลอบใจ
กินยำดีกว่ามา
เพราะจนจึงจาก
ไม่รู้จะกินอะไร
ไม่อยากจากน้องมาไกล ห่างกันก็เพียงแค่กาย หัวใจ
ฝั่งนี้อะไรอ่ะอันนี้ก็ยำเหรอ
ไม่เคย เปลี่ยนผัน
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ลื
เดี๋ยวเดินดูก่อนจ้า
ไม่ลืมสัญญาแน่นอน จะทนกอดหมอน รอตอนเราพร้อมใจกัน อ้ายยังคิดต่อ กำลังหาเงินแต่งงาน ทนรออ้ายอีกไม่นาน เจ้านั้นอย่าลืมสัญญา สัญญา ถึงเป็นสัญญาปากเปล่า
ทำไมงามจัง แกงเทโพเนาะ
ตัวอ้ายบ่ลืมคำเว้า คือเก่าตลอดเวลา ว่ารักก็รัก พูดออกปากใจอ้ายสั่งมา คิดฮอดตลอดน้องจ้า
อันนี้ปลูกเองบ่จ้าอันนี้
ห่วงหาไม่มีวันจาง
มัดเท่าไหร่นี่
คือเก่า คิดต่ออยู่เด้อน้องเอ๋ย เดือนปีผ่านเลย ไม่เคยเลิกล้มความหวัง หนทางยาวไกล หัวใจน้องอย่าหลงทาง บอกย้ำว่าคนอยู่หลัง อ้ายยังฮักน้อง
ไม่อยากจะรู้จักเลยอ่ะ
คือเก่า
ทำนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวทางไกลทางไกล
โอเค
นะครับเข้าสู่อำเภอบึงโขงหลงนะเมืองนาคาเป็นว่า
คึกคืนไหมวันนี้
นะครับ
เดี๋ยวให้ไก่เข้ามาก่อน คืนแน่
สัญญา
โอ้ยัง
ถึงเป็นสัญญาปากเปล่า
อ๋อ
ตัวอ้ายบ่ลืมคำเว้า
พระเจ้ายังมาทันมา
คือเก่า
แต่ว่าพ่อมานั่งลินอยู่
ตลอดเวลา ว่ารักก็รัก พูดออกปากใจอ้ายสั่งมา
นั่งเล่นนั่งเล่น นั่งเล่น
คิดฮอดตลอดน้องจ้า ห่วงหาไม่มีวันจา
มาแต่หัวเว้นบ่
ง
มาแต่หัวเว้นบ่
คือเก่า
อ๋อ
คิดต่ออยู่เด้อน้องเอ๋ย เดือนปีผ่านเลย ไม่เคยเลิกล้มความหวัง หนทางยาวไกล หัวใจน้องอย่าหลงทาง บอกย้ำว่าคนอยู่หลัง อ้ายยังฮักน้องคือเก่า โอ้ยลองไปลองไปก็เศร้าน้ำตาสิซะออกนี่ผู้จะผู้ร้องกันเลยผู้เป็นธรรมดา ว้ายว้ายตกใจหมด เอาแล้วเนาะสองเพลงครับเอาเปิดฟ้อให้เราได้ท่านนายกครับผม ขออยากไปช้อปปิ้งต่อกัน ขอบคุณครับ ใจเย็นได้จังสิเพลงกูละ เอาสองสักก่อน นะครับขอบคุณมากเลยนะครับโทรศัพท์ขึ้นนะครับ